สวัสดีทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เราก็อยู่ใน Brookhaven เหมือนเดิมนะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยไปเดินงานวัดอยู่แล้วนะ ซึ่งงานวัดเนี่ยมันก็จะมีชิงช้าสวรรค์ มีปาโป่ง มีตักปลา มีนู่นมีนี่มีนั่นมีบ้านผีสิง แต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองมาสร้างงานวัดใน Brookhaven ดูกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน และคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้มีผู้ช่วย2คนนะ ก็อยากจะมีผู้ช่วยสัก10คนเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ได้แค่2คน ตอนนี้ก็ให้ผู้ช่วยเราเนี่ยยืนหล่อๆตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่นิวก็ขอไปทำการสร้างงานวัดเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะ เดี๋ยวขอแบบว่าทำการเขียนป้ายบ้านก่อนดีกว่านะ ซึ่งจะบอกว่าพี่นิวก็จะใส่เหมือนเป็นอีโมจิชิงช้าสวรรค์เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ทำการเขียนว่างานวัดแบบนี้จะบอกว่าอีโมจิชิงช้าสวรรค์ใน Brookhaven คือแบบว่าสวยมากทุกคน เห็นไหมว่าเป็นอีโมจิที่แบบว่าสีสวยมากอะแค่ป้ายงานเราก็เลิศแล้วอะและแน่นอนเราก็ต้องเอาพ็อปออกมาเลย ซึ่งจะบอกว่าสิ่งแรกที่เราจะทำนั่นคือบ่อตักปลานั่นเอง <laughs> มาดูกันว่าบ่อตักปลาจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ทำการวางเต็นท์แบบนี้นะนี่วางเต็นท์แบบนี้อ่ะตำรวจคะเรากำลังสร้างงานวัดนะคะ เราไม่ได้มาปล้นใครนะคะตำรวจจะเอาปืนออกมาทำไมคะเนี่ยอ่ะหลังจากที่พี่นีเอาเต็นท์ออกมาแล้ว แล้วคราวนี้เราก็ไปตรงบ่อนี้ทุกคนนี่เห็นบ่อนี้ไหมนี่ แล้วก็ทำการวางบ่อนี้เข้าไปนะ แล้วคราวนี้ขอเปลี่ยนสีเอาเป็นบ่อสีเหลืองๆแบบนี้ละกันนะ วางสักประมาณ2บ่อละกัน แต่คราวนี้มันไม่มีปลาใช่ไหมอ่ะเราก็ต้องใส่ปลาเข้าไปทุกคน เพราะว่าใน Brookhaven เนี่ยมันมีพ็อปปลาอยู่นะพี่นิวเห็นนี่ไงพ็อปปลาแล้วก็กดพ็อปปลาออกมาใช่ไหมแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เอาปลาใส่เข้าไปแบบนี้นี่มันก็จะมีปลาอยู่นี้ เพียงแต่ว่าปลาเปลี่ยนสีได้ไหมปลาเปลี่ยนสีได้นะทุกคนนะนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาว สีอะไรแล้วก็เปลี่ยนไปนะนี่พี่นิวก็วางปลาเข้าไป แล้วดูเหมือนกับว่าตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วโอเคทำไมคนในเซิร์ฟนี้มันชอบเอาอาวุธออกมากันจังเลยเนี่ยบ่อนี้เราก็ทำการวางปลาอีกแล้วเราก็เปลี่ยนสีปลาตามใจชอบเลย ขอวางแค่บ่อละ3ตัวก็พอนะ ถ้าเกิดวางมากกว่านี้เดี๋ยวพ็อปเราจะไม่พอ แล้วคราวนี้เราก็ทำการแปะป้ายเข้าไปบนนี้ หลังจากแปะป้ายเข้าไปก็ทำการเขียนป้ายนะทุกคนนะว่าตกปลานี่ ถ้าเกิดเราตกปลาได้เนี่ยก็เอาปลาไปเลี้ยงเลยนะถ้าเกิดใครเคยไปงานวัดก็จะรู้นะว่าการตกปลานี่คือต้องเป็นยังไง เท่านั้นไม่พอนี่เดี๋ยวพี่นิวขอวางอันนี้เข้าไปนะทุกคนนะ ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นที่เก็บตังอะไรเงี้ยแล้วก็ทำการแปะอันนี้เข้าไปนะทุกคน แล้วก็ทำการเขียนว่า 20 บาท 20 บาทเท่านั้นนี่ 20 บาทนะแปะอันนี้เข้าไปอันนี้เราก็ได้โซนตกปลาของเราแล้ว ถ้าถามว่าใช้อะไรตกอ่ะก็แน่นอน เพราะว่าใน Brookhaven เนี่ยได้มีไอเทมเป็นที่ตกปลาใช่ไหมนี่เป็นในนี้นะถ้าเกิดลูกค้ามาตกปลาเนี่ยเราก็จะให้แบบว่าที่ตกปลาไปเลยนี่แบบนี้นะนี่ตกปลาไปเลยนี่แม้มันก็เมื่อนะทุกคนนะ <laughs> มันก็เหมือนกับว่าเราตกปลาจริงๆนะเห็นไหมเนี่ยใช่เลยต่อไปเป็นโซนยิงธนูหรือว่ายิงเป้าในทุกคนนะปกติเนี่ยงานวัดจะมียิงตุ๊กตาใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นแบบว่ายิงธนูไปเลยนี่แล้วคราวนี้เราก็ทำการวางอัศจรรย์ด้านหลังแบบนี้ทำไมถึงวางอัศจรรย์ด้านหลังก็เพราะว่าเราจะวางเป็นเหมือนตุ๊กตาหมาตุ๊กตาแมวเข้าไปนะทุกคนนะนี่วางเข้าไปแบบนี้เหมือนกับว่าถ้าเกิดใครยิงธนูได้เนี่ยก็เอาตุ๊กตาหมาตุ๊กตาแมวไปเลยก็วางเป็นทั้งหมาทั้งแมวแบบนี้เราก็เปลี่ยนสีให้มันเหมือนตุ๊กตานะจะบอกว่าก็อยากจะวางได้เยอะเหมือนกันทุกคนเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราวางเยอะมากเกินไปเนี่ยพ็อปเรามันก็จะไม่พอนั่นเองอันนี้คือโซนยิงธนูนะแล้วจะยิงเป้ายังไงนี่เลยมันก็มีธนูไงทุกคนเนี่ยเพราะว่าใน Brookhaven เนี่ยมันมีไอเทมพร้อมเสร็จสรรพให้เราอยู่แล้วนี่ถ้าเกิดใครยิงตรงเป้าสีเหลืองแบบนี้นะแล้วก็จะให้ตุ๊กตาหมาตุ๊กตาแมวกับคุณไปถ้าเกิดคุณเนี่ยทำการยิงตรงกลางเป้าได้ประมาณนี้ดูเหมือนกับว่าตอนนี้มีคนมาเล่นงานวัดเราแล้วนะนายคนนี้กำลังแบบว่าเล่นยิงธนูยิงตรงเป้าเปล่ายิงตรงไหมโอเคคุณยิงตรงเป้าคุณเอาตุ๊กตาไปเลยเอาตุ๊กตาไปนะนั่นไงเอาตุ๊กตาไปเลยจ้ะเพราะว่าคุณยิงตรงเป้ายินดีด้วยเดี๋ยวเด้ขอเล่นต่ออีกยังเล่นไม่เสร็จเลยขอยิงต่อส่วนตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนน้ำพุนั่นเองทุกคนมันก็ว่าให้เด็กๆเนี่ยมาเล่นน้ำพุตรงนี้นะประมาณนี้ก็ทำการแปะดาวประดับเข้าไปแบบนี้อันนี้คือแบบว่าเป็นโซนแบบว่าเล่นน้ำพุตรงนี้นะตอนนี้แล้วก็มีโซนตกปลาโซนยิงธนูแล้วก็โซนเล่นน้ำพุแล้วตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนให้นมม้านั่นเองปกติเขามีให้นมแพะใช่ไหมแต่ว่าใน Brookhaven เนี่ยมันไม่มีแพะทุกคนแล้วก็นี้พี่นิวก็เลยแบบว่าทำเป็นคอกให้นมม้ากันแล้วกันนะเพราะว่าใน Brookhaven เนี่ยมันมีม้าเราก็ให้แบบว่าผู้ช่วยเราเนี่ยทำการสร้างคอกม้านะนี่โดยการแบบวางม้าเข้าไปนะม้าก็มีหลายรูปแบบมากนี่ก็ทำการวางม้าเข้าไปมีทั้งม้าเล็กม้าใหญ่ม้าโตนี่ก็ทำการเปลี่ยนสีม้าแบบนี้อันนี้บอกว่าเป็นคอกให้นมม้าก็จะบอกว่าให้นมม้าแค่10 บาทเท่านั้นตั้งขวดนมไว้วันนี้นี่ตั้งขวดนมไว้นี่โอ้โหจะบอกว่าโชคดีมากเลยที่ Brookhaven เนี่ยมีพ็อปขวดนมด้วยถ้าเกิดใครจะให้นมม้าก็นี่เดินมาหยิบขวดนมไม่ได้กินเองนะนี่เอาไปให้ม้าตรงนี้นี่คือการให้นมม้า แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ผู้ช่วยพี่นิวก็ได้พ็อปหมดกันแล้วแต่คราวนี้บริเวณหน้างานเราเนี่ยมันยังดูแบบว่าดูไม่สวยคือตอนนี้เนี่ยพี่นิวยังสามารถวางพ็อปไว้ตรงบริเวณนอบรอบบ้านได้อยู่นะนี่แล้วก็วางเข้าไปแบบนี้บอกเลยว่าไฟนี่แหละเหมาะกับงานวัดที่สุดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะมีคนมาเที่ยวงานวัดหรือเปล่าจะบอกว่างานวัดเข้าฟรีนะทุกคนนะไม่เก็บตังค์นะเก็บตังค์แค่ในงานสมมุติเราจะไปให้นมม้าใช่ไหมก็เสีย10 บาทอะไรอย่างงี้หรือถ้าเกิดเราจะไปตกปลาก็เสีย20อะไรแบบนี้พี่นิวก็ทำการแบบว่าวางพ็อปไฟงานวัดไว้ตรงด้านหน้าแบบนี้แล้วตอนนี้กำลังจะเช้าอีกแล้วบอกก่อนนะว่างานวัดเราเนี่ยเป็นงานวัดที่เปิด24 ชั่วโมงไม่จำเป็นต้องมากลางคืนก็ได้จะบอกว่าตอนนี้งานวัดพี่นิวก็เสร็จแล้วเอาล่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรารอคนมาเที่ยวงานวัดกันดีกว่านะเดี๋ยวเขาอยากให้ทุกคนดูงานวัดแบบมุมสูงนะนี่ก็จะเห็นว่าโอ้ก็สวยงามสวยงามเลยถึงแม้ว่าพ็อปมันอาจจะวางได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนื่องจากพ็อปมันจำกัดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเชิญชวนคนไปงานวัดกันดีกว่า โดยการมาโปรโมทตรงป้ายนี้เลยมาโปรโมทงานวัดตรงป้ายนี้แล้วก็ทำการโปรโมทว่ามีงานวัดที่บ้านหลังที่11นี่สวยงามแค่ป้ายโปรโมทแล้วก็สวยแล้วอะถ้ามันไม่พอเราก็จะมาทำการโปรโมทตามลายทางเลยทุกคนนะก็ทำการปักป้ายโปรโมทตามทางแบบนี้นี่ว่างานวัดถ้าเกิดในเซิร์ฟนี้มีคนไทยเยอะเนี่ยมันก็จะดีนะแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนไทยเท่าไหร่ก็ทำการปักป้ายโปรโมทตามทางแบบนี้ก็ทำการแบบว่าชี้ลูกศรไปบอกว่าตรงนู้นน่ะมีงานวัดนะนี่เราต้องทำการโปรโมทหนักๆทุกคนเพื่อที่ว่าจะได้มีคนไปเที่ยวงานวัดเราเยอะๆนั่นเองนะก็ทำการโปรโมทแบบหนักๆจัดหนักจัดเต็มนี่แล้วก็มาตั้งป้ายตรงนี้อีกว่ามีงานวัดนี่พี่นิวก็ทำการตั้งป้ายโปรโมทไว้ตรงใจกลางเมืองนะมีไฟงานวัดประดับขนาดนี้ขนาบข้างโปรโมทป้ายเด่นขนาดนี้ก็ต้องไปกันแล้วไหมก็ทำการโปรโมทป้ายไปตามทางแบบนี้ทุกคนนะนี่ชี้แบบนี้เลยไปทุกคนมาเดี๋ยวเรากลับไปดูกันโอ้มีคนมาไหมก็ยังไม่มี อันนี้เราก็ให้แบบว่าผู้ช่วยเราเนี่ยมาทำการยืนประจำที่นะอย่างคนนี้ก็จะยืนให้บริการให้นมม้านะอย่างคนนี้ก็จะยืนให้บริการนี่ตกเบ็ดตกเบ็ดนะใครจะมาตกเบ็ดก็มาตกเบ็ดกับคนนี้ได้มางานวัดไหมคะรถคันสีดำมาไหมเอาไปไหนล่ะอย่าเพิ่งเลยไปกลับมาก่อนมีงานวัดให้เที่ยวนะตรงนี้แสดงว่าเขาขับเลยเฮ้ยเขาจะขับแวะใช่ไหมขับแวะได้นะคะมากันกี่คนเนี่ยโอ้มากัน2คนโอเคมากัน2คนเอาอีกแล้วพกปืนมาอีกแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ยทำไมเซิร์ฟนี้มันดูเถื่อนจังมางานวัดไม่ต้องพกปืนนะคะเรามีธนูให้นะคะ มาเที่ยวงานวัดไม่ต้องพกปืนมานะคะ ไม่มาเหรอเอาเฮ้ยเอาไม่มาเที่ยวเหรอเฮ้ยเอาไอเราก็นึกว่าเขาจะแวะมาเที่ยวงานวัดด้วยความที่เราเหงามากนะเราก็เล่นเองก็ได้เราก็ทำการมาตกปลาดีกว่านี่ก็จ่ายตังค์ให้กับพนักงานที่เฝ้าซุ้มตกปลาไปก็ทำการยื่นเบ็ดให้เราโอเคแล้วเราก็เอาเบ็ดมาแล้วก็เอาเบ็ดไปตกปลาเหงามากไม่มีคนมาเที่ยวงานวัดเลยคือจะบอกว่าสายเบ็ดยาวมากทุกคนอ่ะอุ้ยมีคนมาแล้วนี่รู้สึกว่าเขาสนใจจะให้นมม้าเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวกรรมการก็ยื่นขวดนมให้เขาไปอ่ะเอาขวดนมไปไม่ใช่กินเองนะเอามาให้ม้านี่ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติทุกคนนะพวกเขาก็อาจจะไม่รู้จักงานวัดกันนะนี่นะนายต้องแบบว่าเอานมที่อยู่ในมือนายนั่นนะมาป้อนม้านะนี่แหละเขาเรียกว่าให้นมม้าฉันกินเองดีกว่าทำไมต้องไปให้ม้าด้วยอ่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ตกปลานะนายนะถ้าเกิดนายเนี่ยเอาเบ็ดไปตกปลาเนี่ยนายก็จะได้ปลาไปถ้าเกิดนายตกได้นะโอเคนะนายนะนี่แล้วก็ทำการยื่นเบ็ดให้เขาไปอ่ะเขาก็เอาเบ็ดไปใช่นายต้องตกปลาตรงนี้นั่นแหละถูกต้อง แล้วเขาก็ตกปลา <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้เขาตกได้แล้วเราก็ทำการเอาปลาใส่ถุงให้เขาไปนายตกปลาได้ตัวหนึ่งนะอ่ะเอาไปเลยนี่แหละปลาอยู่ในถุงนะนายนะหวัดดีค่ะหวัดดีอุ้ยรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มมีคนมาแล้วเริ่มมีคนมางานวัดแล้วแหละหญิงสาวคนนี้นี่คือไม่น่าใช่คนไทยนะสามารถยิงธนูได้นะนายนะนั่นแหละรู้สึกว่าคนนี้เขาเริ่มเล่นงานวัดไปแล้วแต่ก็รู้สึกว่าเขาไม่น่าใช่คนไทยแหละเหมือนกับว่าตอนนี้เป้าธนูเราขายดีนะโอ้ ยิงได้ตรงกลางเหรอนายตุ๊กตาเพราะว่านายยิงได้แบบว่าตรงกลางเป้ามากส่วนผู้หญิงคนนี้ก็ยิงได้ตรงกลางเป้าเลยใช่จ้ะถ้าเกิดเธอยิงตรงกลางเป้าได้เธอจะได้ตุ๊กตาไปนะเคยมางานวัดไหมงานวัดน่ะ <laughs> โอเคทุกคนก็จะบอกว่าในคลิปนี้พี่นิวก็ได้มาลองทำงานวัดใน Brookhaven นะแต่จะบอกว่าถ้าเกิดเราไปสร้างในเซิร์ฟ VIP เนี่ยมันก็อาจจะดูอลังการกว่านี้แล้วคนนี้เธอคนนี้ก็ถามว่ามันคืออะไรอะนั่นคืออะไรเราก็เลยตอบไปว่าให้นมม้าจ้ะมันคือการให้นมม้านี่นะแล้วก็ยื่นขวดนมให้เธอไปนะแล้วเธอก็ถามว่าทำไมต้องให้นมม้าด้วยอะ <laughs> ก็คนไทยเขามีแบบนี้ไงจับม้ามาไว้ในคอกไงแล้วก็มาให้นมม้านั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง ให้นมม้าไปจ้ะให้นมม้าไป <laughs> ดูเหมือนกับว่าชาวต่างชาติจะไม่ค่อยเข้าใจงานวัดเท่าไหร่เอาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บแล้วเธอก็วิ่งกลับไปยิงธนูอีกรู้สึกว่าเธอชอบยิงธนูนะเนี่ยถ้าเกิดเธอจะยิงดีขนาดนี้แล้วก็นี่เลยเอาหมาไปทั้งกรงเลยจ้ะเอาไปทั้งหมาทั้งกรงเลยนะโอ้โหยิงแม่นเวอร์อ่ะขอบคุณมากนะที่มาเที่ยวงานวัดเราจ้า